อย่าเล่นกับแพท แพทณปภาคนจริง ตอบแซบปมสาวแฟนเก่า เคลียร์ชัดๆ หลังเปิดตัวตำรวจหนุ่ม แพทณปภามาชี้แจงกันชัดๆ ถึงสถานะความรักในรายการเผ็ดมันบันเทิงค่ะ เมื่อพิธีกรแอนนาถามว่า มีข่าวว่าผู้ชายคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว สาวแพทก็เล่าว่า ใช่ เคลียร์แล้ว ที่เปิดแล้วปิดก็เรื่องนี้แหละ ฟังไว้นะ ต้นเรื่องฟังไว้นะ จริงๆ อยากให้ถามเขาเอง เรื่องนี้เป็นประวัติการมากๆ อ่านคอมเมนต์เพจเจ๊มอยร้อยแปดบอกหกชั่วโมงที่แล้วเพิ่งยินดีกับพี่ พอตื่นมาแม่โสดแล้ว แพทก็ไม่รู้ช่วงที่คุยกัน มารู้จักคอมเมนต์เพจเจ๊มอยนี่แหละ แพทเลยคอมเมนต์ถามเขาเลย โดยแท็ก ไอ จี ถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ถามว่าตำรวจหนุ่มคนนี้หรือเปล่าที่เป็นแฟน แพทก็คนจริงของจริงอย่ามาเล่นกับแพทแบบนี้สาวแพทยังย้ำต่อว่าไม่ได้อยู่ในช่วงวัยที่จะมารออะไรเก้าปีสิบปีแล้วยังวัดอะไรไม่ได้เวลาของแพททุกนาทีมีค่าเขาบอกว่าคนนั้นคือคนเก่าที่เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาเลิกมันดันมีทริปสุดท้ายกันก่อนทริปสุดท้ายที่พัทยาก่อนที่จะเลิกกันห้าวันจากนั้นเขาก็ขอเราคบซึ่งแพทไม่เคยรู้เรื่องผู้หญิงคนนี้เลยตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาแพทไม่เคยรู้มารู้ก็ตอนวันลงรูปถ้าวันนั้นไม่ลงรูปวันนี้จะไม่มีวันรู้เรื่องนี้เลยเจ้าตัวยังบอกต่อว่าตอนนั้นโกรธมากๆเพราะแพทไม่ควรอยู่ในสถานะแบบนี้ที่ผ่านมาแพทระวังตัวเองมากๆซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ถามแล้วเราดูทรงเขาแล้วดูจากที่บ้านเขาด้วยไม่มีใครพูดถึงผู้หญิงคนนี้เลยสรุปเขาเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นทริปนั้นเป็นทริปสุดท้ายที่เขาเคลียร์กันหลังจากเคลียร์เสร็จเขาก็กล้ามาขอเราคบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย